ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมกิจการนะคะ ได้บอกเราไว้ว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้สถิตในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้น พระองค์ไม่จำเป็นต้องให้มือมนุษย์มารับใช้ราวกับว่ามีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะพระองค์ต่างหากที่ทรงประทานชีวิตและลมหายใจและสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวง อาเมน ให้เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตและสิ่งสารพัดแก่เราในเช้าวันนี้ด้วยกันค่ะ
มาเถิดมาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า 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 องค์พระคริสต์ผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ โปรดประทานชีวิตนิรันดร์แก่ข้า องค์พระคริสต์ผู้พิชิตความมรณะ โปรดให้ข้าขึ้นสวรรค์อันเป็นปรี
ให้เรามาเถิดมา
มาเถิดมาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า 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 ใต้ดวงจันทร์และดวงดาวสะท้อนพระแสงช่วยดัดแปลงดินแดนที่นี้ให้ชื่นรื่นรม หมู่แมกไม้หอมหัวชวนให้ชื่นชม เราอารมณ์ให้สุขแสนแดนวิ
ให้มาเถิดมา
มาเถิดมาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า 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 มาเถิดมาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
องค์พระคริสต์
องค์พระคริสต์ผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ โปรดประทานชีวิตนิรันดร์แก่ข้า องค์พระคริสต์ผู้พิชิตความมรณะ โปรดให้ข้าขึ้นสวรรค์อันเป็นปรี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและบัญชีวิตไว้ ทรงเป็นองค์พระผู้ไถ่เรา ตรัสคำสัญญาว่าเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ละลืมเลย เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ละกลัวเลย
องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและปันชีวิตไว้ ทรงเป็นองค์พระผู้ไถ่เราตรัสคำสัญญาว่าเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ลาลืมเลยเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ต้องกลัวเล
พระเจ้าทรงสัญญากับเราไว้
ย เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ลาลืมเลยเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ต้องกลัวเล
ขอบคุณพระเยซู
ย ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี
เปล่งเสียงร้อง
เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา
ให้เราขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี
เราเปล่งเสียงร้อง
เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม
ฮาเลลูยา
ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา
ให้เราเปล่งเสียงร้อง
เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา
อาเมนอาเมนขอบคุณพระเยซูที่ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวของเราขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ พี่น้องคะติ๋มอยากให้พี่น้องได้ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ที่จะทำให้สถานนมัสการแห่งนี้จะเต็มไปด้วยเสียงที่แซ่ซ้องสรรเสริญ อยากให้ทุกท่านจะลืมทุกสิ่งที่ขัดขวาง ให้เราเข้านมัสการกับพระเจ้า ติ๋มอยากทุกคนได้เปล่งเสียงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโมทนาขอบคุณพระองค์ด้วยกันให้เสียง ในห้องนมัสการนี้จะแซ่ซ้องสรรเสริญด้วยกัน ให้เรายกเสียงด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงฟังสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้สร้างธรรมชาติที่สวยงาม พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเรา จะทรงช่วยกู้เรา เราขอสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทานทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์สรรเสริญพระนามของพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระองค์ ที่อยากจะให้พี่น้องได้ใช้เวลาอีกครั้งหนึ่ง ที่จะลงลึกในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราก้มศีรษะลง หลับตาลง ให้เราใคร่ครวญถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราก่อน คือในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา พระองค์ทรงยอมเป็นคนยากจน เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี พระองค์ทรงยอมถูกสวมมงกุฎหนาม เพราะความคิดที่ชั่วร้ายของเรา พระองค์ทรงยอมถูกตอกตะปู เพราะการกระทำ ที่เลวร้ายของเรา ทรงยอมถูกแทง เพราะใจที่ไม่บริสุทธิ์ของเรา ไม่มีความรักใดที่ประเสริฐและยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราสรรเสริญและร้องบทเพลงบทนี้ ด้วยใจสำนึกพระคุณของพระองค์ด้วยกัน
พระเจ้าทรงรักโลกา และคนอย่างฉัน คนชั่วร้ายที่ล้นด้วยมนทิน และความคิดมืดมน พระองค์ทนทุกข์ลำบาก เพื่อคนอย่างฉัน ถูกบอยตีเอาน้ำแทนมงกุฎ ถูกเหยียดหยาม
เจ้าทรงรักโลกใบนี้
พระเจ้าทรงรักโลกา และคนอย่างฉัน คนชั่วร้ายที่ล้นด้วยมนทิน และความคิดมืดมน พระองค์ทนทุกข์ลำบาก เพื่อคนอย่างฉัน ถูกไปตีเอาน้ำแทนมงกุฎ ถูกเหยียดหยามฉันจะลืมพระองค์ได้อย่างไร ฉันพบรักแบบนี้ได้ที่ไหน จิตใจฉันซาบซึ้ง โมทนาพระผู้ไทยขอรับใช้พระองค์จนชีพมาลาย พระเจ้าทรงรักโลกา และคนอย่างฉัน คนชั่วร้ายที่ล้นด้วยมนทิน และความคิดมืดมน พระองค์ทนทุกข์ลำบาก เพื่อคนอย่างฉัน ถูกไปตีเอาน้ำแทนมงกุฎ ถูกเหยียดหยามฉันจะลืมพระองค์ได้อย่างไร ฉันพบรักแบบนี้ได้ที่ไหน จิตใจฉันซาบซึ้ง โมทนาพระผู้ไทยขอรับใช้พระองค์จนชีพมาลาย
เราบอกพระองค์ว่าเราจะไม่ลืมพระองค์
ฉันจะลืมพระองค์ได้อย่างไร ฉันพบรักแบบนี้ได้ที่ไหน จิตใจฉันซาบซึ้ง โมทนาพระผู้ไทยขอรับใช้พระองค์จนชีพมาลาย
จะขอรับใช้พระองค์
ขอรับใช้พระองค์จนชีพมาลาย เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์
สรรเสริญพระองค์
เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเธอทูลความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้าอยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้าอยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์
เราจะสรรเสริญยกความบริสุทธิ์ของพระองค์ขึ้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเธอทูลความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์
เราจะยกเสียงสรรเสริญพระองค์
ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรร เสริญพระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริ
อาเมนอาเมน
ญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญพระอง
เราบอกว่าชีวิตของเราจะอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
ค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญ พระองค์
ขอให้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่นั้นจะเป็นชีวิตที่สรรเสริญองค์ผู้เป็นเจ้าของเรา ขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นยืนค่ะ ข้าแต่พระเจ้าจอมกษัตริย์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเทิดทูนพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ พวกเขาจะเล่าขานถึงฤทธานุภาพแห่งพระราชกิจอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ปากของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ทุกชีวิตที่พระองค์ทรงสร้างสรรเสริญพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน
ดูดความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตา ให้ข้าเห็น ความงามที่ทำให้ใจข้ารักพระเยซู หวังจะได้อยู่กับพระองค์ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสวรรค์ ลงมายังโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจ ทองทรงยอมยากจนเพราะรักเรา
ข้าเข้ามานมัสการพระองค์
ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกาง
ไม่มีวันรู้
ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน และข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า
เราเข้ามานมัสการ
ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมท
เราจะยกมือสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน
นา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
เราจะร้องเป็นเพลงบทใหม่
ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงงดงามสง่าสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงแสนดีต่อชีวิตของข้าสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์จอมราชาในที่สูงส่งพระบิดาเจ้าเราเข้ามานมัสการพระองค์เราเข้ามาเพื่อถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเรากราบทูลพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ